ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนนะ
กำลังจะไปท่าน้ำนนท์ค่ะ
ท่าน้ำนนท์ ที่เธอชอบดาราคนไหนหรือเปล่า เราจะไป ท่านนทบุรีนะคะ ก็คือ เอ้ยท่าน้ำนนท์ที่นนทบุรี เราจะไปเที่ยวนนทบุรีค่ะวันนี้ นั่งรถอยู่
ปากเกร็ดนะคะหรือ
เฮ้ยจริงจริง ๆ แล้วเราสองคนอ่ะ จะนั่งเรือไปเว้ย แต่ว่า เราลืมดูว่าวันอาทิตย์มันไม่มีเรือ เราลืมดูว่าวันอาทิตย์มันไม่มีเรือ
เสียใจมากแบบนั่งรถมาหลายหลายหลายต่อมากอะ
เสียเวลาแล้วก็เสียค่ารถไปด้วย
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงห้าสามนาทียังไม่ถึงนนทบุรี
ยังไม่ถึงนนทบุรี
จะครึ่งวัน
เราเราจะไปถึงตอนกี่โมง
เราดูกันนะคะ
ก็คือเมื่อกี้ยังเสียดายตังค์ โอเค เดี๋ยวเราไปกันแล้ว ถ้าเกิดว่า ยังไงเราบอกอีกทีไปถึง ค่อยเจอกันใหม่
และหลังจากเราได้นั่งรถกันมายาวนานนะคะ เราก็มาถึงป้ายรถประจำทางของพระนั่งเกล้าค่ะ เราจะต่อรถสีฟ้าสองแถวนะคะ ไปที่ท่าน้ำนนท์ค่ะ
หลังจากเราได้นั่งรถสองแถวสีฟ้ามาแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงท่าน้ำนนท์แล้วค่ะ โอ้สวยมากเลยหอนาฬิกานะคะ และเราก็ถ่ายรูปกับหอนาฬิกานะคะ เก็บภาพสักหน่อยค่ะ และพอมาถึงนะคะ เราก็หิวมากๆเลยค่ะ เราก็หันไปมองซ้ายมองขวาค่ะ มีอาหารของกินเต็มเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ท่าน้ำนนท์นี้นะคะ ก็จะมีกุยช่ายของอร่อยของนนทบุรีค่ะ กุยช่ายนี้นะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะทุกคน และเราได้ลองชิมแล้วอร่อยมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ไปเดินถ่ายรูปกันนะคะ
ที่ไหนนะพิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ศาลากลาง
ศาลากลางเมืองนนท์นะคะ
เมืองนนท์นะทุกคนตอนเรามา
นี่เลย
กี่โมงอะ ไปถึง
เรามาถึงตอนสิบโมงครึ่งมั้ง
สิบห้า
เออถึงที่นี่สิบโมงสี่สิบห้า โอ้โหดูทุกคน มีเสียงเพลงมีเสียงเพลงด้วยอ่ะ คือถ้าเรามาในไอศาลาเนี้ยนะ ก็แบบว่า เราเราถ้าเรามาที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่ใช่ไหม เราก็จะมีแบบว่าเข้ามาขึ้นขึ้นแบบขึ้นมาชั้นสองได้แล้วก็
มาชมพิพิธภัณฑ์ข้างใน
ใช่มาชมพิพิธภัณฑ์ข้างในได้นะคะ
แล้วนี่ชั้นสองทุกคนชั้นแรกเราลืมถ่ายให้ดู
ใช่ก็จะมั่วๆหน่อยนะคะ เราสองคน
และหลังจากที่เราเดินชมพิพิธภัณฑ์จนเสร็จแล้วนะคะ เราก็มีถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ว่าได้มาที่พิพิธภัณฑ์ของศาลากลางเมืองนนท์แล้วนะคะ ถือว่ามาถึงแล้วนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็ออกมาอยู่ที่หน้าระเบียงของพิพิธภัณฑ์ท่าน้ำนนท์ค่ะ
สวยมาก
ใช่
ดูข้างหลังอ่ะถ่ายบรรยากาศข้างหลังให้ดูก่อน
แล้ว
คือวิวคือดีมากติดแม่น้ำอันใดๆนะจ๊ะ
มือฉันบัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปฝั่งนู้นกัน
เราจะไปปากเกร็ดต่อ
โอ้วิวมันสวยจริงๆนะคะทุกคนต้องลองมากันแล้วนะคะ ที่นี่สวยมากจริงๆค่ะ สวยจริง อยากให้มาเห็นกับตาเลย
อันนี้คือท่าเรือเนาะ
เป็นที่แรกที่เรามาเที่ยวนะ
ใช่ เป็นที่แรกที่เรามาเที่ยว แล้วก็
และเป็นครั้งแรกที่เรามานอน
ใช่
มันเป็นบ้าน
สวย
หลังจากเรานั่งตุ๊กตุ๊กที่ท่าน้ำนนท์มานะคะ ตอนนี้ก็ถึงวัดสนามเหนือค่ะ ที่เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปหาวัดเกาะเกร็ดค่ะ
โหวิว สวยมากเลย
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ
คิวยาวมาก มิว หมวกโคตรใหญ่อ่ะ ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูป สวยนะ สวยแหละ
หยิบตังค์ให้หน่อยในกระเป๋า
ร้านนี้นะคะ มันคืออะไรทอดบ้างเมื่อกี้เสียดายมากเลย อะไรร่วงวะ
อันนี้ไม่ร่วง
ใช่เหรอ แต่ดอกมันสีแดงๆนะ หรือมันเป็นน้ำจิ้ม อุ้ย นี่นะคะ อันนี้คือแบบดอกกล้วยไม้ทอดทุกคน กล้วยไม้ทอด ให้ดู อ้าว อืม มันไม่มีความรู้สึกว่าเรากินดอกกล้วยไม้นะ
อันนี้เป็นเห็ดทอดโอ้ย
อืมมันก็เหมือนของทอดปกติอะ อร่อย
มาปากเกร็ดต้องกินค่ะ
ใช่
ของดี เรามาตามพี่ออฟ ชุมพลกันนะคะ
อ๋อ อร่อย
คุณออฟชุมพลนะคะบอกว่าให้กินนะคะ เขาบอกว่ามันอร่อยค่ะคุณออฟ คุณออฟชุมพลได้กล่าวไว้
อร่อยปะ
อ๋อ
ทำไปเริ่มเริ่มอันนี้ก็เด็ดทองใช่ไหม ลวกกับกันนะ อืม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  อืม อืม อันนี้เราต้องกัดปากหัวเว้ยเรากัดขาเฮ้ยนะนะ ไม่ออกนะเรากัดได้ ไม่อะไร คืออะไร เดี๋ยวไม่แบบ นิวน่ากินมากเลย มีผัดไทยกับ
ผัดซีอิ๊ว
อืมตอนนี้เรากินถุงได้นะคือกินเดี๋ยวเดี๋ยวกินตรงนี้กินตรงนี้ก่อนกินตรงนี้ก่อน มันกัดกันถูกแล้วเหรอ อืม มันไม่อ้วนเลยนะคะดูเขา ไม่อยากอยาก เป็นอะไรอืมปูเดี๋ยวเรากินอัน จะเก็บได้ไหม ฟังฟังอ่ะมันควรกินปะ อืมบอกมาเถอะเดี๋ยวอันนั้นมันตัวมันแตก คือไม่หรอกเนี่ย จะอร่อยนะกัดได้นะ ไม่กินอะไรก่อนพอกันอยากอ่ะ อยู่บ้านเหลือบ้านเราก่อน เออเออก็ไหน อะไรกันแดงลงไป ได้แล้วก็นั่นแหละ ที่มากันประเด็นเรา อันนี้ภาษา ที่คือสลัดสลัดสลัดอะไรสลัดอะไร โอ้ร้อน ร้อน คืออะไรร้อน อืม อืมน้ำเดียวไม่ได้เลยโคตรแรง โคตรเป็นแบบไปเลยใช่ไหม เมื่อก่อนนะ เยี่ยมขอดูหน่อยสิมีอะไรกิน ผัดไทย ของวิวคืออะไร น่ากินอยู่นะ สักคำไหม ให้ชิมแบบสักคำไหม นี่ยังไม่ได้ใส่เครื่องเลยเนี่ย มองไม่เห็นหรอ มองไม่เห็นมันเป็นที่ทำไม อะไร ไม่เหมือนจะล้มเหรอ อืมงั้นกินอันนี้เสร็จฉันต้องต่อด้วยนั่นแหละ ตรงข้างตรงข้างท่าเรือที่เราลงมา ข้ามฝั่งจากฝั่งนู้นมาฝั่งวัดกันเนาะ มันก็จะมีร้านอาหาร มากินนะคะผัดซีอิ๊วอร่อยมาก ผัดซีอิ๊วที่บิวกินคืออร่อยมาก อันนี้เรายังไม่ได้ลองเนาะ คือเราต้องแบบ ขอชิมหมูมันคือที่กินแต่ผัก
หลังจากที่เราทานอาหารคาวกันเสร็จนะคะ เราก็เดินเข้ามาในซอยหน่อยนึงค่ะ ก็จะเจอร้านคาเฟ่ที่ชื่อจมมุมตึกนะคะ ร้านนี้มีของหวานเยอะมากเลยค่ะ แถมยังทำอร่อยด้วยนะคะทุกคน ต้องลองมาชิมนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีคาเฟ่นี้คาเฟ่เดียวนะคะ ทุกคนระหว่างเดินมานะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่เต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคนก็ลองเข้าไปชิมได้นะคะ ส่วนเราสองคนนะคะ ก็เห็นว่าบรรยากาศร้านนี้ดีก็เลยเข้ามาค่ะ ส่วนขนมหวานที่เราสั่งนะคะ ก็จะมีปังเย็นค่ะ แล้วก็โอวัลตินหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็ชาเขียวมัทฉะค่ะ เท่าที่เราทานก็อร่อยนะคะ หลังจากที่เราทานของหวานกันเสร็จนะคะ เราก็เดินเข้ามาในวัดต่อค่ะ เพื่อมาดูเจดีย์เอียงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระขอพรถ่ายรูปกันทำธุระกันเสร็จนะคะ เราก็เดินมาจะมานั่งเรือข้ามฟากไปวัดสนามเหนือเหมือนเดิมค่ะ เราจะไปฝั่งวัดสนามเหนือนะคะ เพื่อไปต่อรถตรงนั้นค่ะ หลังจากที่เราข้ามฟากมาถึง ฝั่งวัดสนามเหนือนะคะ ก็จะมีวิวสวยๆค่ะ ข้างๆ ท่าเรือนะคะ เพื่อให้เราถ่ายรูปนะคะ เห็นวิวฝั่งนู้นค่ะ เจดีย์
พอเราถ่ายรูปกันเสร็จนะคะเราก็
เอียงของเกาะเกร็ดนะคะสวยงามมากเลยค่ะ
เดินไปหาวินมอไซค์ค่ะ เพื่อต่อไปปากซอยนะคะ เพื่อไปนั่งรถต่อค่ะ ส่วนเราสองคนก็นั่งรถแท็กซี่ค่ะ ต่อไปยังวัดเน่งเล่งยี่ค่ะ
หลังจากที่เราได้ต่อรถจากวัดสนามเหนือนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดเน่งเล่งยี่สองนะคะ หรือที่เรียกว่าวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ใครนะคะที่มานนทบุรีนะคะ ต้องมาเที่ยวที่นี่ค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ วัดจีนแห่งนี้แหละค่ะทุกคนที่คนเขาบอกว่าไม่ต้องไปต่างประเทศก็ได้ประเทศไทยก็มีนะคะ นี่แหละค่ะสวยมากค่ะ เหมือนต่างประเทศมากนะคะ อยากได้มุมให้เหมือนแบบต่างประเทศนะคะ ก็ต้องหามุมถ่ายดีๆค่ะ วัดนี้นะคะกว้างใหญ่แถมยังสวยงามนะคะ คือไปแล้วยังอยากไปอีกอยู่เลยค่ะ ติดใจตรงนี้มาก สวยด้วยได้ทำบุญด้วยนะคะ ได้ถ่ายรูปสวยๆด้วย หลังจากที่เราเดินจนทั่วถ่ายรูปจนทั่วทุกมุมแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาค่ะ เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะทุกคน คือแบบ โหเที่ยวแล้วไม่อยากกลับเลย แต่หิวข้าวมากค่ะ ต้องรีบกลับนะคะ น้องหิวข้าวแล้ว หลังจากที่ออกมาจากซอยกันนะคะ เราก็มารอแท็กซี่ค่ะ เพื่อนั่งแท็กซี่นะคะ ไปที่ท่าเรือท่าน้ำนนท์นะคะ ทุกคน ไปต่อเรือที่ท่าน้ำนนท์นะคะ แล้วก็กลับกรุงเทพค่ะ ส่วนเรื่องเรือนะคะที่เรากลับกันค่ะ ก็คือเราโชคดีนะคะ เมื่อเช้านะคะ ตอนเรามามันไม่มีใช่ไหม เราก็มาถึงท่าเรือนะคะ เราก็ถามพี่เขาว่า เอ่อ ตอนนั้นคือเราไม่รู้ว่าเราจะมาวัดเกาะเกร็ดได้ยังไงนะคะ เราก็ถามพี่เขาว่า คือเรานั่งเรือไปเกาะเกร็ดได้ไหม พี่เขาบอกไม่มีค่ะ ต้องนั่งรถ แล้วเราเราก็ถามพี่เขาว่า แล้วตอนเย็นถ้าเกิดหนูจะกลับเนี่ย หนูนั่งเรือกลับได้ไหมคะ มันมีเรือไปไหม พี่เขาก็บอกว่ามีเรือไปค่ะ พี่เขาบอกว่าแต่น้องๆต้องมาทันเวลาสี่โมงนะคะ ไม่งั้นตกเรือ <laughs> วันนั้นนะคะ เราบริหารเวลาได้ดีมากเลยค่ะ เราเที่ยวหลายที่มาก แต่ก็มาทันเรือนะคะ มาทันที่นี่เกือบเกือบสี่โมงพอดีเลยค่ะ เราเลยโชคดีค่ะ ที่ได้ต่อเรือกลับบ้านนะคะ ถ้าเกิดต้องไปต่อรถเนี่ยก็คงอีกนานเลยค่ะ กว่าจะถึงนะคะ นี่เราได้ต่อเรือแล้วก็ได้เห็นวิวข้างๆค่ะ สวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ แล้วก็วิวข้างๆรอบๆนะคะ เห็นแบบสวยมากเลยค่ะ ลืมบอกค่าเรือไปเลยนะคะ ค่าเรือตกคนละยี่สิบเจ็ดบาทเองค่ะ ค่าเรือคนละ ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ได้ชมวิวหลักล้านเลยนะคะ สวยมาก หลังจากที่เรานั่งเรือมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็มาถึงที่ไอคอนสยามค่ะ ไอคอนสยามเขาก็จัดคริสต์มาสพอดีนะคะ เราก็เลยได้มาลงแวะนะคะ เอ๊ะ แต่วันนั้นนะคะมันไม่ใช่วันคริสต์มาสนะคะ แต่เขาจัดไว้ก่อนเนาะ เราก็เลยลงมาถ่ายรูปกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มาแวะกันได้สักพักนะคะ ถ่ายลงถ่ายรูปค่ะ พอถ่ายเสร็จนะคะก็นั่งรถเมล์กลับค่ะ <laughs> ส่วนไอคอนสยามมาถึงบ้านนะคะ มันก็ใกล้มากๆค่ะ นั่งรถต่อเดียวก็ถึงแล้วค่ะ หากคลิปนี้นะคะ มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าเพิ่งเริ่มตัดต่อครั้งแรกค่ะ แล้วก็ตัดต่อไม่เก่งด้วยนะคะ อันนี้ก็ลองทำทำดูนะคะ เพราะไปเที่ยวเยอะมากนะคะ แล้วก็เลยอยากจะมีคลิปนะคะ ลงไว้ดูใน YouTube ค่ะ หากผิดพลาดอะไรตรงไหนอย่างไรไปเนี่ย ต้องขอโทษจริงๆนะคะทุกคน สำหรับในคลิปนะคะ หากพูดอะไรทำอะไรผิดไปเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพิ่งจะเริ่มตัดค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราหมดไปนะคะ ก็หมดไปแค่คนละ แปดร้อย บาทค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ หากใครชอบเนี่ยรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ